ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไถตงค่ะ ด้านหลังของสถานี TRA ไถอัน Station นะคะ เพื่อที่จะไปสวนดอกไม้ Chung She Flower Market นะคะ ซึ่งออกจากสถานีมาแล้วเนี่ย จากรีวิว แต่ว่าเป็นฝรั่งรีวิวเนาะเขาก็บอกว่าเดินไปประมาณ 2 กิโล แต่เรา search เนี่ยประมาณ 1.6 ปะ 1.6 ถึง 1.8 เนาะกิโลประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เดินได้อะประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่า ด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> แล้วก็บรรยากาศมันออกแบบชนบทอะออกแบบว่า feel สบายๆอะไรเงี้ยค่ะ เกษตรกรรม แต่ว่าเป็น feel ที่แปลกตามาก คือตั้งแต่มาไต้หวันเนี่ยยังไม่เคยเห็นแบบบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังนางตุนไข่อาม่ามา <laughs> กำลังนั่งกินไข่อาม่ากันอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ทีนี้เราโดนหลอกด้วย เพราะว่าเราแบกกระเป๋ากันมาเนี่ย เห็นไหม คือเพราะว่า <laughs> เราถามตรงสถานีแรกอะค่ะ นางบอกว่าที่นี่มีที่ฝากกระเป๋า เราก็เลยไม่ฝาก ก็เลยแบบแบกกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอมาเจอตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าทางการหารถที่จะต่อไปฝงเจีย Night Market ก็คงจะต้องมานั่งคิดอีกทีว่าจะไปยังไงอะนะคะ เดี๋ยวคงต้องถามคนท้องถิ่น แต่ว่าคนท้องถิ่นเองอะแนะนำเราว่าให้เราอะมาโดยใช้เส้นทางประมาณนี้อะนะคะ คือหลังจากที่เราลากกระเป๋ามานะคะ แล้วก็จากหลังสถานีไทอัน Station นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นตรงนี้นะคะ เดินตรงมาจนเจอแบบศาลเจ้านี้เห็นไหมอะด้านหลังอะนะคะ แล้วก็เนี่ยถนนประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราต้องตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงค่ะ ใน GPS เนี่ยบอกว่าประมาณอีก 10 นาที 9-10 นาทีอะนะคะ เดี๋ยวเดินต่อ